สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ครับผมมาสุ่ม skin อเลสเตอร์ให้คุณผู้ชมดูนะครับผม ก็เนี่ยมันหน้าตากิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมแบบเนี้ยคือผมไม่เคยสุ่มนะก็คือแบบไม่มีดวงผมรู้ตัวเองดีว่าผมเนี่ยไม่มีดวงในด้านกับแบบการแย่งชิงอะไรเงี้ยอืมผมก็เลยแบบไม่เคยสุ่มอันนี้ก็จะเป็นแบบครั้งแรกที่ผมแบบ กดแบบจริงจังนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะกดแบบเออคูปองเหลือนะก็กดเล่นๆไปเนี่ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไงก็แบบมันก็จะมันก็ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าอันเนี้ยผมมาสุ่มจริงจังแล้วแบบมัน skin ใหม่ไงผมก็อยากได้ใช่ไหมผมก็ไปเติมไป เติมไปเอ่อสามร้อยเจ็ดสิบคูปองแล้วก็ได้มานะครับผม ความหงุดหงิดอันแรกครับผมนี่ทุกคนเห็นไหมไอ้ป้ายเนี่ย มันมีมาทำไมวะคือแบบคือคุณผู้ชมสังเกตไหมที่แบบผมสุ่ม skin ที่ในรอบผ่านๆมาน่ะพอไอ้ป้ายแบบนี้ขึ้นผมกดกดกาให้มันแบบไม่ต้องขึ้นอีกเลยอ่ะคือแบบผมแบบไม่ชอบสุ่มอะไรที่มันแบบลำลีลำไรอ่ะเข้าใจปะ เฮ้ยผมแบบ อะไรวะแล้วทีนี้ผมก็อ่ะทุกคนดูมือถือผมนะมันผมกด กดช้าอีกผมแบบเป็นคนช้าเออแล้วก็ แล้วก็เน็ตผมก็ช้าอีกกว่าจะโหลดกว่าแบบกว่าจะได้อ่ะคุณผู้ชมเนี่ยรอรอ skin อเลสเตอร์มานะนี่นี่จะมาแล้วจะมาแล้วคอยดูผมจะทันปะ ไม่ทันเห็นปะโอ้โห มารอดีดีมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เนี่ยกดละกดแล้วไม่ติดนะโอ้โหผมก็แบบ อะไรวะเนี่ย ก็คือ หัวร้อนครับผมไอ้ป้ายนี่ก็ขึ้นถึงกดทันไอ้ป้ายแล้วมันก็ขึ้นผมก็หาวิธีเอาทำไงเจอกดทันเนี่ยเห็นปะโอ้โห อยากได้นะ มันก็แบบอืมแต่ก็มันแต่มันก็ดีนะครับที่เราแบบกดไปแล้วเราไม่เสียคูปองนะมันก็มันก็ดีอยู่แต่ว่าแบบ มันเสียเวลาทุกคนผมอยากรีบสุ่มรีบเล่นอยากเล่นอยากสัมผัส skin ใหม่แล้ว เออแล้วที่แบบคนก็เยอะไอ้คนดวงดีก็ดวงดีเกินแต่ละคนนะครับ ก็คือแบบ skin เนี่ยไม่ไม่ไม่ปล่อยให้มันหมดเวลาเลยนะก็คือแบบแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายขายดีมากๆเลยสำหรับ skin นี้แต่ว่า เห็นใจคนที่แบบไม่มีดวงเลยครับ จี เอ็ม ผมคือตอนนั้นตอนเนี้ยผมใจเย็นขึ้นแล้วนะแต่ตอนนั้นน่ะผมแบบอยากจะต่อย จี เอ็ม มากๆอยากจะต่อยโทรศัพท์แล้วแบบให้หมัดน่ะทะลุหน้าจอโทรศัพท์แล้วไปหา จี เอ็ม แล้วแบบย้ำที่หน้าย้ำแบบแบบย้ำแบบ อย่างนี้เลยแล้วก็แบบสับศอกจึ๊กอย่างนี้แล้วก็แล้วก็อยากจะแบบต่อยฝีข้างของไอ้คนที่คิดกิจกรรมนี้ขึ้นมามัน มัน มันคิดขึ้นมาได้ยังไงวะแบบ ขอสักที แล้วผมก็อยากจะฝากถึงอเลสเตอร์นะครับผมคือ อย่ามั่นก็คือแบบไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อเท่า skin ยอนที่ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองหรือก็แบบไม่ได้หล่อเท่าเลยอย่า อย่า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 มาแพงได้ไหมขอร้อง โอ้โห skill ติ skill ปกติอะโจมตีปกติอะยังกับอสุจิโอ้โห ทำไปได้แล้ว skill อื่นๆน่ะมีอักขระอัญเชิญอะไรของมันน่ะอักขระโง่ๆใส่มาทำไมเอฟเฟกต์คุมโทนก็แบบเป็นสีเหลืองใช่ปะก็สีเหลืองไม่มีความแปลกใหม่อะไรเลย skin skin สีแดง ของมันอะยังดูแปลกใหม่กว่าอีก skin นักบาสยังดูแบบดูเท่กว่าอีกอันนี้ผมไม่ได้ผ่านนะก็คือโอ้อย่าอย่ามาทำเก๊กหล่อในกิจกรรมใน ROV ได้ไหมอเลสเตอร์แกไม่ได้หล่อเลยเว้ย
เหลืออุ้ยแม่อย่าวีนก่อนสิสมมติว่าเออ
กูไม่ได้วีนแค่หัวเราะอีดอกทอง
อย่าอย่ามาทำหน้าโง่ๆแบบนี้ไอ้หน้ายาวเข้าใจปะแล้วทุกคนดูนี่ผมแบบกอคลิปแล้วนะแล้วก็ดู <laughs> คูปองผมยังเท่าเดิมอ่ะ แล้วก็ ก็คือแบบกดไม่ทันเลยดู หัวร้อนก็นั่งสุ่มจน นั่งกดจนนิ้วหงิกก็ยังกดไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาอะแล้วแล้วแล้วผู้เล่นเขาเยอะจริงนะแบบเป็นพันเลยดูดิ เป็นหมื่นอะเออหมื่นห้าเลยเหรอ โคตรเยอะ เออจะเอาที่ไหนไปกดทันเขาเนี่ย โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เคยจะทัน โอ้ โอ้โห สามร้อยไม่ได้อะไรเลยเนี่ย พอกดแล้วมันก็ไม่ได้อ่ะ โอ้ มันเร็วจังวะ อือหือ โอ้ เริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ย พอกดแล้วก็ไม่ได้ โอ้ ร้อยยี่สิบดูแล้วกันนะครับจะได้ไหม จะมายังจะมายัง เอาไปแล้วเหรอเอายัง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  โอ้ ไม่ได้อีกโอ้โหพอกดเร็วไปก็ไม่ได้ เนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วไม่ได้คือไม่ได้เนี่ย โคตรเสียดายเงินเลย เออจะร้องไห้อยากได้อ่ะ อืม
ほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
ว้าไม่ได้ โอ้แม่งเรื่องหัวร้อนกับไอ้ป้ายอันนั้นไม่พอแล้วยังจะมาหัวร้อนกับไอ้ อีกคนกดอีกโอ้โห คนดวงดีก็ดวงดีเกิน เนี่ยไอ้ที่สุ่มชิงกับเขาเนี่ยมันไม่เคยได้แล้วทำไมไม่เอามาขายเป็นคูปองดีๆวะ หัวร้อนวะ